รวดนะครับล่าสุดสำหรับเอเตฟักเกมเริ่มต้นครับ อาร์เซอร์เคลียร์บอลก่อน มีตัวเติมขึ้นมารับมาแต่ว่า แรงไปหน่อยครับข้ามไปอีกด้านหนึ่งเลย กุสตาโว เปิดขึ้นมาจะให้ปตาลิสกา ตัดสินให้เป็นลูกตั้งเตะจากเขตประตูครับ
นะฮะ ดูอีกครั้งครับ แต่ก็ถ้าได้ประตูก็ไม่แน่อาจจะโดนยึดอยู่ดีนะครับเพราะว่าเหลื่อมไปนิดนึงนะครับ
รีบครับเลื้อยเข้ามายิงโอ้โหหลุดกรอบออกไปครับ
เดี๋ยวฉลับนะครับติดตรงหลังครับ
รีบไปที่ตาลิสกาโรนลโดตัดเข้ามาด้านในครับบอลมาแล้วครับมายังโดนสกัดได้ครับ
เป้าหมายอยู่ที่โรนัลโดนะครับ อ๋อเนี่ยครับจังหวะสุดท้ายเนี่ยไปโดนโรนัลโดจริงๆ
การีบของอัลนาเซอร์เปิดมาหน้าประตูแล้วชาร์จที่เสาสองครับโอ้ยังเซฟได้ครับ จังหวะเติมเข้ามายิงครับของลุยกุสตาโว
เสาแรกเนี่ยมงสะบัดมาดีแล้วเนี่ยครับกุสตาโวชาร์จเสาสองโอ้โหเผาขนมากชนเสา
เสาช่วยเซฟไว้ครับ
ดูลีลาการไขว้นะของโรนัลโด
การีบขึ้นกลับมาที่โรนัลโดครับแต่งหาช่องยิงเลยแล้วทุบออกไปได้ครับแล้วซ้ำได้ไหม
ดูอีกครั้งนะครับแต่งเข้าขวานะครับแล้วซัดเลยครับบอลตกพื้นด้วยนะครับแต่ว่าวิกเตอร์นี่จ้องตาเขม็งครับแล้วก็ทุบสองมือออกมาครับ
ลูกนี้ก็ ยิงดีนะครับ
ใช่
เทคนิคการยิงลูกมาเหมือนจะเหินขึ้นแต่มันมุดลงนะ
ครับ
นี่ออสเตรเลียครับทะลุช่องมานี่ครับนาวาบูชอลยิงยัดเลยครับ ว่าพอลวิกเตอร์เซฟอีกแล้วครับได้แล้วครับโรนัลโด ลากตีเข้ามาคราวนี้ใจโอ้โห ยิงด้วยซ้ายหลอกเสาแรกครับ
โรนัลโด เป็นจังหวะยิงด้วยซ้ายของเขาลูกนี้ก็เบาไปหน่อยครับวาวนกลับมาครับเอาแล้วว่างครับจังหวะนี้เอากันน้ำ
พยายามจะฟ้องเป็นแฮนด์บอลครับดูครับภาพช้า
เอาคำนำ เนี่ยโดนมือจริงๆนะครับ ไปกันต่อครับไม่มีอะไรครับสรุปแล้ว
มีจังหวะช้าครับเรียบร้อยนะครับตุงตะข่ายกลางประตูครับมาแล้วครับเนียคาเต้
เอามูวารัสนะครับแบ็คขวาเติมมาถึงตรงนี้เลยนะครับปาดเข้ามาครับ เข้าฮอสเป็นประตูครับ
ถึงโคแนนพลิ้วมาจะหมุนขึ้นมาได้ฟรีคิกนะครับ ยืนจังก้าครับโรนลโดวิ่งมายิงติดกำแพงครับ
นั่นแหละครับโดนออสเตรเลียออกนะครับ อย่างบอลยังลอยอยู่แล้วทุบออกมาได้จังหวะยิงสวนข้ามคานโอ้โห หยุดเกมก่อนนะ แล้วผู้ตัดสินน่าจะเป่าหมดครึ่งแรกไปเลยครับ ก็เป็นอัลอิตติฟักนะครับที่ขึ้นนำไปก่อน 1-0 นะครับจากเนียกีเต้ครับนาทีที่ 43 ครับ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับแล้วเดี๋ยวมาชมเกมในครึ่งหลังกันครับ
ออสเตรเลียมีช่องยิง พอพุ่งดีครับ
ออสเดเมียแตะบอลหนีเอาไคบารี่มาได้ครับแล้วก็ได้ใส่ด้วยขวาครับเนี่ยบอลข้ามคานไปนิดเดียว
กลับมาที่โรนลโดครับให้โคแนนอ้อมขึ้นมา โคแนนครับจากเส้นหลังเปิดย้อนมาบอกกระดอนก่อนครับวางกลับมาให้กับกุสตาโบยิงเอาครับเรียบร้อยเลยครับ ไปเสมอได้สำเร็จครับ อานาเซอร์
แถว2นะครับแถวซ้าย วิกเตอร์ไม่ได้ขยับเลยครับ ยิงดีมากครับจังหวะนี้ของกุสตาโว
ไฟซัน ยังไม่ได้ลงนะครับอ้าวแล้วเรียบร้อยหรือเปล่าเนี่ยคาเต้ครับ รอซี่ยังเซฟได้
โอนมาเนี่ยคาเต้นะครับแหวกเข้ามายิงเนี่ยโอ้โห ไปตรงกลางระหว่างราจามี่กับเอากันนามพอดีครับ
โคแนนครับโอ้โหลูกนี้
ได้กดด้วยซ้ายข้างถนัดนะครับโคนาน บอลพุ่งวาบเลยนะครับ อ๋อถากเสาออกไปครับขออภัยครับวิกเตอร์ไม่ได้ปัดนะฮะ
ตาลิสก้าครับโอ้โห วิกเตอร์ยังเซฟได้
ครั้งครับฟรีคิกด้วยเท้าซ้ายของคาริสก้านะครับ วิกเตอร์ควักออกมาได้หวุดหวิดเลยครับ
เกมเริ่มครับแม่โรนัลโดได้มง
ลูกโหม่งของโรนัลโดข้ามคาน
รีบออกด้านนอกอีกทีหักย้อนกลับมาแล้วก็ตัสเกียร์มา แล้วอีกทีเรียบร้อย 2-1 ครับอัลนาเซอร์นำโดยกุสตาโว
เกมที่แล้วนี่ตามเอาชาบับ 0-2 นะครับแซงชนะ 3-2 หากเข้ามาตรงกลางจังหวะแรกเนี่ยตาลิสกายิงไปติดบล็อกนะครับแต่ว่ามาเข้าทางกุสตาโวนะครับแต่งนิดนึงนะครับแล้วก็อัดด้วยซ้ายครับลูกนี้ แต่ล้ำหน้านะครับขาหลัง นี่ครับโอ้โหโดนยึดครับ
ไม่ได้ประตูครับ ยัง 1-1 อยู่ เอาโรนัลโดออกครับ กุสตาโว ตาลิสกามา ตรงนี้เอาความแม่นยำครับ กรีบ มา ไม่พ้นมือวิกเตอร์ง่ายๆครับ
จังหวะที่โยกของการีฟนะครับเข้าเท้าขวานะฮะ แล้วก็ซัดไกลครับ
ตาลิสกาโอ้ยชนสามเหลี่ยมบนครับ
เปิดเท้าซ้ายนะของทาริสก้าครับ
นิดเดียว
จนสามเหลี่ยมเลยนะ นี่ดูฟรีคิกของทาริสก้า2ลูกนี่ได้ลุ้นกว่าของโรนัลโดเยอะเลย
และหมดเวลาการแข่งขันครับ เอติฟักเสมอกับนาเซอร์ไป 1-1 ครับ